มาลองหาตัวเลขกับแบบฝึกสายตากันดีกว่า คุณมีเวลาแค่ 10 วินาทีที่จะหาตัวเลขเหล่านี้ ข้อ 1 คำตอบคือ 763 ข้อ 2 ตัวเลขของมันคือ 565 ไง ข้อ 3 เฉลยมันคือ 896 ข้อ 4 ฉันรู้ว่าคุณมองเห็นมันนะ 172 ข้อ 5 คำตอบคือ 47 ไงล่ะ ข้อ 6 ฉันว่าคุณน่าจะมองเห็นมันนะ เฉลยคือ 356 ข้อ 7 เลขของมันคือ 962 ข้อ 8 คำตอบคือ 982 ข้อ 9 อันนี้อาจจะดูยากสักหน่อย แต่คำตอบมันคือ 116 นะ ข้อ 10 เฉลยคือ 374 ข้อ 11 ตัวเลขที่ซ่อนอยู่คือ 326 ข้อ 12 เลขชุดนี้คือ 240 ข้อ 13 มันดูยากจริงๆ แต่ตัวเลขของมันคือ 540 ข้อ 14 469 ยังไงล่ะ ข้อ 15 และข้อนี้ 196 ถ้าคุณมองเห็นมันทั้งหมด แสดงว่าคุณยังสายตาดีอยู่นะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ